เดี๋ยวเฝ้ากินเฝ้าอิ่มแล้วพี่น้องผมยุ่งจ๋อ โอ้ย อือหือ ยำหิน ปวดเถอะวะ ครับพี่น้องผมสวัสดีบรรยากาศรอบยามมื้อสวยๆ นะครับแต่ว่ามื้อนี้ครึ้มครึ้มพี่น้องผม เมื่อคืนนี่ฝนตกครับพี่น้อง ฝนตกก็เลยไปไต่ไปไต่กบหน่อยมา ต้มส้มครับพี่น้องผมต้มส้มครับ โอ้ย กินข้าวในป่า สวนผักท่านแม่ครับมื้อนี้ต้มส้มกบน้อยครับ หน่อไม้ต้มครับพี่น้องผม ต้มหน่อไม้ นี่ใบตุบหมูบนะครับเพราะว่าถ้าใส่ต้มนะครับแต่ว่าห้องห้องเพื่อนไว้ ห้องเพื่อนหมดก็มาขึ้น ผักซี่ก็ท่านใส่ครับนี่ ผักซี่ไปเด้ ติบเข่าโอ้ข้างกกผักอีตู้ท่านแม่ เอาฝากฝากครับ ข้าวเหนียวห่อนๆยังอยู่ในติ๊กเลยนะครับพี่น้องผม เอาขออนุญาตตักครับว่าเว้าลายใหญ่ห่าง โอ้ แกงพูดอะผักกระแยงครับพี่น้องผม ใส่ผักกระแยง ใส่ใบส้มเสียว เออ สุดยอดครับผม โอ้ เฮ้ย ยังบ่ทันเบิดดีพี่น้องผม เอาโอ้ย ส่วนผู้ขาถือกี่มินหมอแล้วเอาไปสร้างลูกทุ่งครับผมอ่ะ โอ้ยหิวแล้วพี่น้องผม มามาแสบมานัวน้ำกันครับพี่น้องบัด โอ้ยสวยงามครับพี่น้องโอ้ย ซี่มือนะ โอ้ย แบบแซ่บครับผม มาพี่น้อง มาแซ่บมานัวน้ำกันรอบสวยนะครับพี่น้องผม กินข้าวกับ อืม ต้มส้มกบนะโอ้ยลืมเจียวครับพี่น้องผม อู้ผาดคักผาดคัก ว้า สุดยอด อืม โอ้เปื่อยดีขนาดผม กบ โอ้ ถึงขนาดครับ หน่อไม้ต้มครับพี่น้องผม อืม อืม บรรยากาศมื้อนี้ โอ้ครึ้มเอาพี่น้อง แบบเอาเลย ยุงก็ออกครับ หน่อยกลายโอ้ลูกโดด ใส่ลูกโดดจักบาทหนึ่ง <coughs> อืม โอ้เผ็ดคัก อ่า อืม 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 เอาอีกตู้ครับผม นี่ผักกระแยงหน้าครับ อืม สุดยอดหอมห่วยๆ อืมสด พี่น้องบ่เสียบ่นี่ยุงครับ ยุงไล่ซ้ำพี่น้องเอ้ย สิไปกินหม่องแปนก็บ่ได้ครับพี่น้อง ไก่น้ำเป็ดกระตำมันวานมันสิไปเกลียเขามัน <laughs> อืม หน่อไม้ป่าครับผม อืม อืม อืมเปื่อย ตัวน้อยๆพอดีกินครับพี่น้องผม นึกว่าฝนจะบ่ตกครับพี่น้อง ช่วงประมาณ หกทุ่มนี่แหละฝนมันตก เลยเจ้าของก็เลยลุกไปบ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งสัมฟ้าก็ห้องพ่อฝาดนะ โอ้ออกทงไป แบบเยอะครับผม พอได้กินอยู่นะครับ <laughs> อืม เนี่ยออกดีครับพี่น้อง นี่ใบตูบหมูบครับ จักโอ้ยยุงกัดอีกแล้วเลือดองตรงพูดนะ อืม เฝ้ากินเฝ้าอิ่มแล้วพี่น้องผม ยุงจ๋อ โอ้ย อืมอืมอืม ยำหิน ปวดเถอะวะ อืม กินแบบเบิดโตเลยพี่น้องคำละโต อืม อืม เอาคือดึงบ่ออก อืม ใบตูหมูครับ หอมเลยพี่น้อง โอ้ตัวนี้เบิดโตไว้แล้ว เอา ตัดเครื่องกันไปมันจะบ่ล้มปาก สำหรับคลิปนี้นะครับพี่น้อง พาพี่พาน้องมากินต้มส้มกบหลังจากไปไต่มาเมื่อคืนนี้ อู้แซ่บอีดีครับ ความที่เบิดเหรอแต่ว่าบ่เบิดครับอิ่ม ขอบคุณขอบคุณพี่น้องผู้เขามาติดตามรับชมผลการผลงานนะครับพี่น้องผม มากดไลค์กดใจกดแชร์คือเก่าครับพี่น้อง อายุมันขวัญเงินเด้อพี่น้อง สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยโชคดีโชคหมานกันสู่คู่ทุกคนครับผม สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ละจังพบจังพ้อกันใหม่ สวัสดีครับผม